ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ จากนั้นคณะเจ้าภาพได้ตั้งขบวนอัญเชิญ พานธูปเทียนแพ และพานดอกไม้เพื่อประกอบพิธีสักการะบูชาธรรม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยมีผู้แทนคณะเจ้าภาพได้ถวายพานธูปเทียนแพ พร้อมทั้งถวายพานพุ่มดอกไม้มงคลสักการะบูชา หน้ารูปเหมือนคุณยายอาจารย์ ก่อนที่ลูกหลานคุณยายอาจารย์ทุกท่านจะได้ร่วมกันสวดบทสรรเสริญคุณยายอาจารย์ เป็นทำนองสรภัญญะ ในการนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุก